นี้ก่อนที่เราจะทำกับข้าวมื้อเย็นหมักเนื้อปลาดอลลี่ไว้ให้เด็กๆก่อนครับเพื่อนๆทำเนื้อปลาดอลลี่ฉาบกระทะตอนเช้าครับ
ก็ เอาไว้
กินก่อนไปโรงเรียนหมักรสชาติได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอาแพ็คใส่ถุงครับ
เรา
ค่อยใส่ไว้ในช่องแช่แข็งครับเพื่อนๆ พอเราจะใช้เนี่ยเราก็เอามาละลาย 8 ถุงครับเพื่อนๆ
ไปทั้งหมด
แล้วมื้อเย็นวันนี้เราก็คิดเมนูไว้แล้วเราต้องเดินไปเก็บนิดนึง นั่นก็คือพี่เอฟจะผัดแตงครับ เราก็ต้องเดินไปที่แปลงผักครับ ไปเก็บแตงชุดสุดท้ายมาครับเพื่อนๆแตงเขาถึงอายุเสร็จแล้วเนี่ยต้นเขาก็จะเหี่ยวเฉาไปเองเลยครับ
ตอน
อันนี้พี่เอฟก็เพิ่งเห็นหรือเพิ่งรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มเพาะต้นแตงใหม่ครับ แล้วงวดนี้จะเพาะถั่วด้วย ช่วงนี้ฝนตกเยอะแล้วก็ตกหนักครับ เวลาเราปลูกเนี่ยต้องคอยระวังครับเพื่อนๆ เพราะว่ากลัวเขาเนี่ยจะเป็นรากเน่า ได้แตงมาเสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกก่อนเลยครับเพื่อนๆ
ได้
แหมออกนอกเรื่องไปสักเกือบไกลเลย เปลือกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นแตงเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วเราก็มาหั่นหมูต่อเลยครับเพื่อนๆ หมูเสร็จแล้วหั่นแตงเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ
เพื่อน
เราจัดแจงวัตถุดิบไว้ก่อนครับ เพราะว่าเราจะไปทำเมนูอื่นก่อนครับเพื่อนๆคือเมนูที่
ก็
2 ของเรานั่นเองครับ วันนี้จะเป็นหมูทอดน้ำปลาครับ เป็นหมู 3 ชั้นทอดน้ำปลาครับเพื่อนๆครับ เมนูของพี่เอฟเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรครับ เป็นเมนูไข่ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกเหมือนเดิม <laughs> เมนูลดน้ำหนักง่ายๆครับ วันนี้เป็นผักกระเจี๊ยบครับ ผักกระเจี๊ยบลวก 5 วินาทีแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นครับเพื่อนๆ โอ้โหกรอบแล้วก็อร่อยมาก ส่วนหมู 3 ชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยเราก็เอาน้ำมันใส่เข้าไปแล้วก็ใส่หมูเสร็จแล้วเราก็เหยาะน้ำปลาลงไปเลยครับ คราวนี้เราก็คอยโคเลโคเลหมูไปเรื่อยๆครับจนกว่าหมูเนี่ยจะเหลืองสีทองครับเพื่อนๆแต่หมู
อ้อ
3 ชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยต้องใช้เวลาทอดหน่อยนะครับ แล้วก็หยุดมือโคเลโคเลไม่ได้เลยครับ เราต้องคอยโคเลโคเลไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับวิธีการทอดเนี่ยสังเกตง่ายๆครับ
วิธี
ตอนที่เราใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยน้ำมันจะเดือดมากเลยครับ แต่พอหมูเริ่มสุกแล้วน้ำมันเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยเดือดครับเพื่อนๆครับ แล้วน้ำปลาเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในเนื้อหมูเองครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าหมูจะไม่เค็มแน่นอนครับอยู่ที่ว่าเราใส่น้ำปลาอะไรลงไป
เอ็ม
และเราใส่น้ำปลาไปปริมาณเยอะแค่ไหนครับต้องกะดีๆครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าใส่เยอะลงไปเนี่ยเค็มแน่ๆเค็มปิดปีเสร็จแล้วเราก็มาผัดหมูต่อเลยครับเพื่อที่จะเอามาผัดแตงครับเพื่อนๆใส่หมูพร้อมกระเทียมลงไปเลยหมูเราเริ่มสุกเหลืองแล้วครับกลิ่นกระเทียมเริ่มหอมขึ้นมาเนี่ยเราก็ใส่แตงลงไปเลยครับแล้วก็เลยให้หมูกระแตงเข้ากันครับเพื่อนๆครับให้หมูขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็ให้แตงเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างครับแล้วเราก็ปล่อยแช่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับน้ำลงไปหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยให้น้ำในแตงเนี่ยไหลออกมาครับเพื่อนๆแตงเริ่มสุกเริ่มมีอาการนิ่มแล้วเราก็ค่อยใส่ไข่ลงไปครับใส่ไข่ลงไป
ครับ
1-2 ฟองก็ได้ครับแล้วเราก็เอาฝาหม้อเนี่ยมาปิดนึ่งไว้ครับเพื่อนๆครับนึ่งให้ไข่เนี่ยสุกเหลืองๆนิดนึงแล้วเราก็มาตีไข่แดงออกครับให้ทั่วๆแตงเลยครับแล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆฝาไว้สักพักหนึ่งครับรอให้ไข่แดงเนี่ยสุกหมดเลยครับแล้วเราก็ค่อยมาคนโคเลโคเลให้ไข่กระแตงเนี่ยเข้ากันครับเพื่อนๆครับหน้าตาเขาจะออกมาประมาณนี้ครับไข่ก็จะเป็นชิ้นๆครับไม่เละเกินไปโคเลต่อสักพักหนึ่งพอเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็ปิดแก๊สครับแล้วเราก็มาจัดใส่จานได้เลยครับเทใส่จานแล้วเราก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โหไม่ต้องกลัวครับแตงก็ร้อนข้าวสวยก็ร้อนครับเฮ้ยลิ้นพอง
ครับ เสร็จ ฝา
<laughs> ครับเพื่อนๆวันนี้มาทานข้าวพร้อมกันครับผัดแตงอร่อย